Rlek Janjao TV
สวัสดีครับพี่น้องชาวเกมเศรษฐีทุกท่านนะครับ ผมช่อง Rlek Janjao TV นะครับ เมื่อกี้ก็ไปสุ่มมาแล้วนะครับจี้ใหม่นะครับผม จี้บัตรเชิญราชาที่ถูกเนรเทศครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะครับ ความสามารถของมันนะครับเมื่อตกแลนด์มาร์กนะครับ 68% จ่าย 70% ของค่าผ่านทางนะครับพื้นฐานจากนั้นก็เรียกฝ่ายตรงข้าม1คนแบบสุ่ม เมื่อฝ่ายตรงข้ามย้าย2ครั้งนะครับก็จะถูกเนรเทศไปที่เกาะร้าง 80% 2 ครั้งนะครับผม ก็เดี๋ยวลองไปดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ตัวนี้นะครับ ก็มีความสำคัญอยู่เพราะว่า ตัวจี้นะครับ ถ้าใครไม่มีเป็นพวกเนรเทศนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะมากครับเพราะว่าเป็นทั้งล้มด้วยนะครับเพราะว่าเป็นบัตรเชิญ ก็คือเราไม่ต้องไปพกหลายตัว เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าลองเล่นให้แล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ จริงๆมันก็เหมือนคลิปแรกนะครับอาจจะพูดตะกุกตะกักหน่อย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มาเชิญชมกันเลย
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยต้อนรับเข้าสู่ arena
ตัวแรกก็มาเจอกับอัสลันนะครับ เทวทูตอัสลัน
Double 10สร้างแลนด์มาร์ค กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค Double 2ใช้การป้องกันนะ
โอ้โหถอยมั่วครับ
ไม่นะ
โอ้เกือบตาย
7 Double 4
ตัวนี้ผมพกหมวกระเบิดมานะครับ
เจ๋งอะ
จะไล่ป้องกันนะครับ
พื้นที่ถูกยึดแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
แต่ว่าเราเอารองเท้าโล่นะครับไว้สร้างโล่นะครับ
ทีมมอบรางวัล Double 10 เปิดพิธีมอบรางวัล 5
กลัวเขากลับแท่นนะครับ
ตาฉันแล้ว
โดนดูดแน่ๆ ผมจะทอย4นะครับโอ้โห
3
ออก3
ไม่นะ
โอ้ สงสัยตานี้น่าจะตายคาที่เลยนะครับเนี่ย
2 9
โอ้ย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ยังพอรอดนะครับ มาดูกันว่า จะทันโชว์ความสามารถจี้หรือเปล่านะครับ
double 2 สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
เราทำลายโลกเข้าไป1นะครับ
double 2กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เขาก็มีเนรเทศเหมือนกันนะครับ
สร้างแลนด์มาร์คผ่อนในห้องพัก
แต่เราก็ ดันทุลังครับ
4
แต่ตอนนี้มีโล่1ชั้นครับ ก็ ยังพอหยวนๆนะครับ แต่ก็กลัวตายอยู่
สร้างแลนด์มาร์ค
นั่นหมวกเราเบิดผมทำงานแล้ว
มอบรางวัล
โล่ก็หมดแล้ว
ตาฉันแล้ว3
โอ้โห โชคดีมาก มีเชิญไหม ไม่มี ไป
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค้
เอาแล ว เขาโดนหลุมเราดูดแล้วนะครับ
เจ๋งอ่ะ4ตาฉันแล้ว
ต้องถอย2เท่านั้น ออก 4โอ้ย
4 ไม่นะ
จะรอดไหมครับเนี่ย
9
โอ้ย นั่นแหละ
ยอด
ไม่มีหมอกนี่ ตายแน่ๆครับ
ตาฉันแล้วพัก
เห็นไหมครับที่ออกแล้วนะครับ โดนในประเทศไปเลยครับผม ต่อไปเราจะลองดูนะครับว่าจะเชิญใช้บัตรเชิญเขาได้ไหม ผมจะทอย7นะครับ แล้วก็กลับเมือง
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เอาเมืองไกลๆนะครับ อ้าว ไม่ออก
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไม่ทันดูความสามารถบัตรเชิญเลยนะครับเนี่ย
ยอด 5
นั่นแหละ
ขอในห้องพัก
อ้าว
11ตาฉันแล้ว 5
โอ้โห
ขอในห้องพัก
คอยมั่วมาก โดนเขาเล่นกลับแน่เลย
2ทีมอบรางวัล ทีมอบรางวัล
เอาแล้วโลหมดแล้ว
9
อื้อหือ
ตาฉันแล้ว
ดวงยังมี
8กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล 4
โดนดูด 100%
พิธีมอบรางวัล ไม่นะ
โอ้โหไม่เป็นไรครับ
ตาฉันแล้ว
เงินเราเหลือเยอะครับ
2
อย่าไปกลัว
ไม่นะ
เขามีน้ำแข็งเลยนะครับเนี่ย
12
น่าจะไม่รอด อ้าว เอาแล้วสิ บัตรเชิญออกครับ เชิญสิครับ
ตาฉันแล้ว
นั่น สลายโล่เขาไปหนึ่ง
9
เอา โอ้โห
ไม่นะ Double 2ทีมอบรางวัล ไม่นะ
โอ้ยังโชคดีครับ อัสลันเขาเมืองเขาไม่ค่อยแพงครับ
ทีมอบรางวัล Double 12
โอ้โหผมโดนดูดอีกแล้ว ดูดซ้ายดูดขวาเลยมั้งครับเนี่ย
ทีมอบรางวัล ไม่นะ 5
อือหือ โดนกลับไปที่เดิมแน่
ทีมอบรางวัล
โอ้โห แพงขึ้นไหมเนี่ย
ไม่นะ
เท่าเดิม นี่ครับ ไปขึ้นแล้ว นาน
ขอฉันแล้ว
โดนจี้เชิญไปเกาะแล้วครับ
8ไม่นะ
โอ้โหน้ำแข็ง โอ้ โดนดูดอีกอ๋อ เขาติด
4
โดนแน่ครับโดนแน่ๆ ล้มหนักๆยังไม่ตายครับ
ยอด พิเศษกรุณาเลือกพื้นที่
อือหือ
เชิญพักผ่อนในห้องพัก
โอ้โห ผมก็โดนเนรเทศเหมือนกัน
9ตาฉันแล้ว3
ชนะไปแบบเฉียดฉิวนะครับ ก็ยังไงเพื่อนๆก็ลองทำกันดูนะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้ก็ขอปิดแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และแจ้งเตือน